ชิ้นงานที่แปด เราก็จะทำเป็นรูปแบบนี้เนาะก็เริ่มจากสี่เหลี่ยมตันๆก่อน พอทำสี่เหลี่ยมตันๆปุ๊บ ก็จะมีรูตรงนี้ รูตรงนี้ก็คือรูเนี่ยนะพอมองจาก top view top view ลงมาก็คือมันเจาะทะลุ นะพอเส้นปะมันทะลุลงไปเลยเห็นไหมทะลุไปเลย นะ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็จะมาวาดสี่เหลี่ยมตรงนี้ เสร็จแล้วก็ตัดเจาะ นะกัดกัดตรงนี้ ออก พอกัดตรงนี้ออกปุ๊บ เราก็มาวาดสามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ตัดตรงนี้ออก ก็เสร็จนะ แล้วก็มาเริ่มกันเลย ก็ตั้งหน่วยก่อนเลยนะ ตรงนี้ตรงนี้เก่งแล้วนะ ตรงนี้เก่งแล้วก็ ทำได้เลย เอาจุดทศนิยมออกแล้วก็ ตั้งมิลลิเมตรเสร็จแล้วก็โอเค อ่าเราก็สเก็ต อ่าเราดูโจทย์ก่อน ยาวหนึ่งร้อย ยาวหนึ่งร้อย สูงห้าสิบ สูงห้าสิบ กว้างห้าสิบ คราวนี้เดี๋ยวครูเปลี่ยนโจทย์นิดนึงก็คือว่าไอ้รูเนี้ย เราจะเจาะทะลุออกไปใช่ไหม คราวนี้เราจะไม่ให้เจาะทะลุแล้วครูว่าเราเอาเป็นเลขที่ดีกว่า เนี่ยนะ เนี่ยเส้นป่านี้คือรูที่ทะลุออกไปนะ ถ้าเลขที่หนึ่งก็เจาะเข้าไปหนึ่งมิลเลขที่สองก็เจาะเข้าไปสองมิล ถ้าเลขที่สองคนรวมกัน ได้ ได้สามสิบ สี่สิบก็เจาะเข้าไปแค่นี้เนาะไม่ต้องทะลุแต่ถ้ารวมกันเกินห้าสิบ ก็ ทะลุไปเลยนะทะลุไปเลย เรามาสร้างสี่เหลี่ยมตันๆกันก่อนนะห้าสิบคูณหนึ่งร้อย เราวาดที่ top plane อันนี้อันนี้นี่สี่เหลี่ยม ห้าสิบ หนึ่งร้อย แล้วก็เติมเนื้อขึ้นไปสูงห้าสิบ โอเค แล้วเราก็จะ ตัดตรงนี้ก่อนละกันเนี่ย เนี่ยยี่สิบห้านะ สูงขึ้นมายี่สิบห้า นะสี่เหลี่ยมนี้ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้านะ เราวาดจากฝั่งนี้ก็ได้ วาดสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็เจาะทะลุไป แล้วก็ sketch sketch ตรงไหนตรงนี้ แล้วก็มา ตั้งฉาก แล้วก็วาดสี่เหลี่ยมคุณจะวาดสี่เหลี่ยมจากมุมไปมุมนะเลือกอันแรก คุณจะได้เริ่มจากมุมนี้ มามุมนี้ อ่ายี่สิบห้า กับ ยี่สิบห้า โอเค แล้วก็ extrude cut extrude cut cut มา to all เลยเลือก to all มันจะได้ไปสุด อ่าแล้วก็ได้แบบนี้แหละ ต่อมาเราจะ เราจะวาดสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเนี้ย สามเหลี่ยมอันเนี้ย เนี่ยนะ โดยที่เริ่มจากจุดนี้ จุดนี้ห่างจากขอบล่าง สิบสองจุดห้า โอ้ สิบสองจุดห้า เราต้องไปแก้หน่วยให้มีจุดนะให้มีจุดทศนิยมสอง สองจุด แล้วก็ มุม สี่สิบห้า องศา เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปแก้หน่วยก่อน ให้มีจุดทศนิยมสองจุดเลือกเลือกเลือกตัวอย่างเนี่ยจุดหนึ่งสองเนี่ย นะ เลือกกลับมาเป็นแบบเดิมให้หมดเลย โอเค อ่ะ เราก็เริ่มวาดจากเริ่มสเก็ตนะขึ้นสเก็ตอันใหม่ เราวาดบนแผ่นนี้ก็คลิก แล้วก็ตั้งฉาก ปึ๊บ เราก็ สร้างจุดก่อนก็ได้นะจุดเริ่มต้นของเรา ระวังอย่าให้มันไป snap กับจุดสีเหลืองนะ เราเริ่มประมาณนี้ก็ได้อ่ะคลิกไปปุ๊บแล้วก็ Smart Dimension จุดนี้กับขอบล่าง เราต้องการ สิบสองจุดห้า เราก็ใส่ สิบสองจุดห้าศูนย์ ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้พอดี เราก็วาดเส้น จากจุดนี้ ขึ้นมานะปุ๊บ แล้วเราก็ Smart Dimension ขอบนี้ กับเส้นนี้คลิกสองทีมันจะกลายเป็นมุม สี่สิบห้า องศาเราก็เลือก สี่สิบห้า องศา ปุ๊บ แล้วเราก็วาดต่อ นะ วาดจากจุดนี้ ขึ้นมาถึงขอบบน จริงๆเลยขึ้นไปก็ได้นะ เลยขึ้นไปถึงไหนก็ได้ไม่ไม่สำคัญเลย ให้มันเลยชิ้นงานเราไว้ แล้วกด อี เอส ซี คือเราต้องการให้มันเป็นสามเหลี่ยมเนี่ย เพื่อที่จะเจาะตัดทะลุออกไป เราก็มาเลือก Extrude Cut เนี่ยเราก็เลือก To All เสร็จแล้ว เนี่ยให้มันตัดเจาะไปเลย คือมันสูงขึ้นมาก็ไม่มีค่าอะไร เพราะว่ามันเกินชิ้นงานเราออกมาแล้ว เราต้องการตัดตัดชิ้นงานเราเนี่ย ที่สำคัญคือตรงนี้ สิบสองจุดห้า เนี่ย นะตามโจทย์กำหนด แล้วก็ สี่สิบห้า องศา เนี่ย แล้วก็ติ๊กถูก เนี่ยมันก็จะหายไป เสร็จแล้วบนบนพื้นผิวนี้เราจะสเก็ตรูปวงกลมใช่ไหม เราก็มาดูซิว่ามันกำหนดไหมว่า จุดศูนย์กลางกึ่งวงกลมเนี้ย มันอยู่ตรงไหนอ่ะถ้ามันไม่กำหนดเราก็กะเอากลางๆเนี้ยนะ เอาตรงไหนก็ได้ แล้วก็มาคลิกสเก็ตอ่ามันถามว่าจะสเก็ตตรงไหนเราก็สเก็ตตรงนี้ แล้วเราก็ ตั้ง ตั้งฉาก เราก็วาดวงกลมแล้วก็กะเอาตรงไหนก็ได้ นะ ขนาดมันบอกไหมเดี๋ยวดูดิ อ่า เส้นผ่านศูนย์กลางสิบ ถ้าเรามาใส่ตรงนี้สิบอ่ะมันจะไม่ได้นะเพราะตรงนี้คือรัศมี ถ้าเส้นผ่านศูนย์กลางสิบแปลว่ารัศมีห้า แบบนี้หรือเราจะ Smart Dimension กำหนดตรงนี้เอาก็ได้นะ เนี่ย เมื่อกี้เราใส่ห้าไปแล้วมันก็เลยสิบพอดีอยู่แล้วอันนี้เส้นผ่านศูนย์กลางสิบอยู่แล้ว นะ เราก็มาเจาะทะลุ อ่า Extrude Cut ทีนี้ คราวนี้เราจะไม่เลือก to all แล้วเราจะเลือก blind blind คือกำหนดค่าเอง ห้าสิบตรงเนี้ย คือมันทะลุพอดีเราเลขที่เท่าไหร่เราก็เจาะไปเท่านั้นสมมติครูเลขที่สิบสองรวมกับเพื่อนแล้วได้สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอ่ะสมมตินะ ปุ๊บสิบแปด เราก็ติ๊กถูก นี่จะสังเกตว่ามันไม่ทะลุเห็นไหมมันจะไปตันๆอยู่ตรงกลางๆเนี่ย วิธีการดู มองให้มันว่ามันไปถึงไหนนะเรามาเลือกอันนี้ เนี่ยนะ display style เนี่ย เราก็เลือกลงมาเราก็เลือกที่มันเป็นเส้นปะก็ได้เนี่ยอันเนี้ย นี่อันนี้คือมุมมองเฉยๆนะเราก็หมุนดูเห็นไหมมันเจาะเข้าไปคราวนี้ คราวนี้ครูจะให้นักเรียนเซฟเป็นเส้นปะแบบนี้ครูจะได้มองเห็นว่านักเรียน ทะลุเข้าไปถึงไหน นะ เราก็เลือกมุมมองเป็นสามมิติ แบบนี้นะเราค่อยเซฟ ก็เสร็จนะให้เซฟเป็นท่านี้นะเซฟเป็นท่านี้ เซฟเป็นรูปแบบนี้ โอเค